กระรอก กินมะม่วงอะไรโชคอนันต์ที่มันตกมา เก็บไว้จนมันสุกเหลืองแล้วไปวางมันที่กินมัน อืม นี่ เดี๋ยวพวกนี้นะชุดนี้ เธออีกสองแล้วต้นพริกมะกรูดนั่นแหละ เดี๋ยวใส่ท้ายรถ วันศุกร์แล้ววันเสาร์เช้าเลิกงานก็ไปทำงาน ในฝน นี่กล้วยหอมต้นเล็กหน่อย นี่นี่ นี่ต้นนี้ต้นต้นใหญ่นะต้นสูง ปลูกพร้อมกันต้นเท่ากันแต่มันโตไม่เท่ากัน นี่ขาก็แตกมา มาจากกอเล็กนี่ก็ได้หลายต้นแล้วขา แตกหน่อเรื่อยๆ ฉะนั้น ต้นนั้นจะมีมะกรูดสองต้น ลงลงดินไว้ต้นหนึ่งต้นเป็นกระถาง อยู่ในกระถาง ชาพูนบางหมดอ่ะ ชาพู อันนี้ต้นยอ แล้วมันก็ร่วงขึ้นเล็กๆแล้วก็แยกเนี่ย แยกใส่กระป๋องใส่ถุงเนี่ย ไปแบ่งๆกันต้องไปปลูกไปลงเป็นรั้วได้ที่ชลบุรี แต่น้องชายมันจะ จัดการมันเอง เอายังกินอยู่ปะเอากินไป ไต่ไปนั่นแหละ เราก็ตัด มันขึ้นทึบใหญ่มะม่วง ตัดให้มันโล่ง อนาคตจะตัดให้มันเตี้ยนะนะ แนวเนี้ยแนวที่เชือกคาดไปนะตัดให้เหลือแค่นั้นนะ เชือกที่ดึงมะละกอไว้นะ ไปแล้ว เนี่ยมะละกอ พันธุ์อะไรไม่รู้ขี้นกขี้หนูมันขี้ใส่ไว้เนี่ย ขึ้นขึ้นเองแล้วก็มาแยกเป็นกระป๋อง แจกแบ่งเข้าไปเก็บไว้ต้นหนึ่ง ยังมีลูกให้กิน ส่วนมะละกอต้นนี้นี่ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้เอามาจากชะอำ เขาเริ่มติดลูกแล้ว ขอบคุณครับสวัสดีครับ